ครับสำบายดีช่วง แรงๆใกล้สิค่ำ ที่บ้านสวนวัชรพล <laughs> เหตุงานอยู่บ้านไรนะเรา เลยออกมาหดต้นไม้ให้อาหารปลาให้อาหารหมา อ่า อากาศเย็นครับพี่น้อง <laughs> เออไปแปะคำเหมือนที่เขาไป ครับ มาเด้อมาเด้อกิน โอ้กุ้งกับตัวใหญ่แล้วตัวนี้ ปลากับตัวใหญ่ <laughs> ไว้สองสามเดือนเลยดิมันก็ใหญ่เนาะ มาเด้อมาเด้อโอ้ อากาศ ลมวีวีพี่น้องเลย <laughs> ลมวีวี ลมวีวี ไปไปไปอย่าหยอกกันไป ให้อาหาร อาหารปลา เออปลากำลังไง กำลังใหญ่โตขึ้นมาเรื่อยๆประทันแล้วภารกิจเขาน้ำตามปลาเลยประทันได้ มา เออบูรณะทางเลาะสา มาเด้อมาเด้อมากินกิน บรรยากาศ ยามหนาวเนาะพี่น้องเนาะฝนก็คืออยู่เบิดแล้วล่ะ มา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 กินทางพี่ <laughs> เร็วเร็วมาเลยปานจรวด บ่น อืม ปูปลาหน้าน้ำ เออ ฟังสากับปลูกผักปลูกมีได้กัน ปลูกผักกาดผัก ไม่สิอยู่ถ้ากิน สบายมาก มันดินงามพุ่นดินแบบ เออสิหาเบิ่งในผักซี่ตลาดนัดอยู่ มื้อใดวันที่วันที่ห้า <laughs> ผักซี่มาบ้าน ผมมักผักซี่บ้านไหม อ้อมใส่ปูอ้อมใส่กบใส่เขียดเห็นบ่ใส่ปลากระเสียบ ผักซี่บ้านเฮา นี่คือบรรยากาศบ้านได้ บ้านสวนวัชรพล ช่วงออกจากโรงพยาบาลผมบ่เคยลงช่อง YouTube ปานใดดอกผมเมื่อย <laughs> เออ มื้อใดมันมันก็ลงไปจั่งซั้นล่ะ เอฟ ซี เพื่อนๆต่างจังหวัดเพิ่นก็ถามหาอยู่ว่าไปไสน้อซั่น <laughs> อยู่ดีสำบายอยู่ดอก อยู่ดีสบาย ยังทำสวนทำนาทำการเกษตรเหมือนเดิม <laughs> เพียงดอกเฮ็ดได้อยู่ดอกพี่น้อง ไม่ถึงที่ตายก็ไม่วายชีวาวาดอกมนุษย์เท่าเนาะ เอามากินพี่เด้อ อาหารมื้อละครั้งเท่านั้น อ่ะยางร่มบรรยากาศ เออ จนว่าเพิ่งกับปลูก ตัดอ้อยออกก็สิแจ้งดอกทางนี้ก็ได้ เออ ก็สิได้ให้ลูกให้หลานตัดหญ้าให้ เป็นแป้น สำหรับวางแผนปลูกต้นไม้อย่างอื่นอีก ว่ามะพร้าวรอบในโอเคแล้วยี่สิบต้น มะพร้าวกะทิ รอบในริมสระ เอาขึ้นจากน้ำ <laughs> มันก็ไฟง่ายไฟ จะเริ่มเติบโตของมันดอกพี่น้อง เออเขาก็บำรุงรักษาเอาน้ำหดให้ ท่านละ โอเค <laughs> ติดแล้ว ติดแล้ว แต่แบ่งแก่ลำฟันเนี่ยเพิ่นก็ท่านเกี่ยวเขาดอกเขาให้เพิ่น เลยเพิ่นก็ไปหารับจ้าง แรงงานวันละสี่ร้อย อยู่ <laughs> ถึงเพิ่นเกี่ยวของเพิ่นตัว หน้าเพิ่นหลายหมองเนาะ เออ น้ำก็ลดระดับลงเรื่อยๆอยู่ดอก บ่ได้ใส่ได้สอยอยู่ดอก เพิ่นยางมาเสกเบิ่ง ทางมุมทางพี่ <laughs> เออเป็นไงมะกอกมีหน่วยบ่ มะกอกมันได้สามหน่วยเลย อืม เดี๋ยวปรับระบบน้ำ หัวหน้าไปแล้วสิปรับระบบน้ำยศ <laughs> มาทางพี่ ก็ต้องให้น้ำต้นมะพร้าวดิ พี่น้องเขาน้ำไปแล้วกันยังว่ากัน ตอนนี้มันชั้นเลยแล้วเขาเรื่องน้ำ <laughs> ป้าซุ่มคนกับซ้ำนี่แหละเขาก็ได้ก็สิได้จ้างคนเดียวอยู่ มือต่อต่อไปพุ่นละ นี่ละ สาเหตุที่เด็กเขาโรงพยาบาลก็ดึงเสาตัวนี้แหละขึ้นมาจากหน้าเพิ่น <laughs> มันขวางหน้าเพิ่นก็เลยดึงขึ้นมา เลยเด็กเขาโรงพยาบาล โอ้ปลากำลังขอนด้วยยากาขึ้นนี่ <laughs> ปลาขวัญ สัญญาปลาขวัญ เอกกับพ้นมนต์การล่อง อืม เป็นว่าจะเอารถมาดูดถึงยังไง <laughs> คือจังถอยจากออกมึงจังไง ปลาค่อนปลาค่อน <laughs> นะส้มให้ส้ม สวนเพชรทั้งสี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อืม มะพร้าวก็เจริญเติบโตถ่วมหัวไปแล้วล่ะ มันงาม กล้วยก็กำลังงาม <laughs> งามคือหยังสันวะ เดินชมไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยเป็นค่อยไป เพราะท่านได้มาขึงด่างไม่อยู่ ห่างเอานกนกก็ที่มากินปลา นกก็จะมากินปลา อืม นี่สิลงเอารถปั่นท่านี่ ก็จะเป็นหมุนรุ่นแบบนี้เนาะ มันเป็นจังไดบ่เนี่ย ผมไปถึงมาเล่มเอาเขารอฟัง ให้มันแก่จัดๆก่อน อ๋อ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อที่ติดตามทางช่อง YouTube ให้กำลังใจ ทุกท่านทุกคนละเกษตรกร ที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมภาคอีสานเฮา ผมอยู่กับพี่กัดอยู่ บ้านนายหนึ่งเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ บ้านนายยิ้วหมู่สิบสองสวนอิงดอยเลาะผู้เม่ง นะครับไฟเขาเลี้ยวเรียบร้อย <laughs> ขอไฟด่วนพิเศษเรียบร้อยแล้ว ยังรอเจาะน้ำบาดาลพลังแสงอาทิตย์ส่วนตัวไปเขาหน้าปลาแล้วกัน เพราะท่านติดตั้งระบบน้ำ เดี๋ยวนี้ก็อาศัยน้ำธรรมชาติอยู่ เพราะว่าบักข้าน้ำหอมมันต้องการน้ำดิ นะครับต้องการน้ำ เออ ประมาณสองปีปีหนึ่งกว่าๆแล้วนี่รุ่นนี้ เดือนสิงหา ปีเจ็ดเจ็ดก็ครบสองปี สิงหาหนาพุ่นละ เดี๋ยวนี้หัวเดือนเดือนพฤศจิกาอยู่ นะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้มาถ่วงหัวยันมือผมกันละเพียงหลังสร้างแล้วก็มี เออ <laughs> เออมันก็ต้นงามต้นบ่อแล้วมันบ่เสมอกันปานใดดอก แต่คนลูกพ่อแม่เดียวกันก็บ่คือกันค่าดีผู้ให้ ชั่วดี นี่ก็คืออันละเข้าจากไร่จากสวนเขา จากบ้านแพ้วส่งมาทางเครือรีนะ ต้นละห้าสิบบาทอันนั้นนี่ บางต้นก็เห็นว่านั่น ได้สามไม้ยนตายต้นหนึ่งนั่น เออ ตายต้นหนึ่ง สาเหตุเพราะว่าหมายอง หมาน้อยมึน อืม อ่ะสบายดี เอฟ ซี เพื่อนๆทุกท่านทุกคนเด้อขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจ เอ่อกดติดตามกดไลค์กดแชร์สอบถามกันเข้ามานะครับ คอมเมนต์เข้ามา ผมให้คำตอบกับพี่กับน้องเบิดทุกคนละนะครับ <laughs> สำหรับ เข่าเทียนอยู่นี่ก็คือเข่าหน้าสวนหรือว่าเข่าสามเดือนนี่ ผมหยอดไปเอาแนวมันเพราะท่านมากู้หรอกให้มันแก่เบิดทุกต้นก่อน เอาขอบคุณขอบคุณสำหรับแรงๆมือนี้ครับผม